สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้สวัสดีกันตอนบ่ายแก่ๆนะบ่าย4 โมงนะครับได้เวลาของน้องไก่นะครับ เขาจะมารอให้อาหารอย่างเงี้ยครับหว่านถั่วเหลืองไปเนี่ย นี่ครับเยอะเลย เยอะมาก ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ ให้อาหารวันละครั้งครับเป็นถั่วเหลืองนะครับ นี่ ดูครับถั่วเหลืองแต่ต้องแช่น้ำก่อนนะครับ ซื้อ มายกกระสอบนะครับ เยอะครับ โน่น มาเอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ได้เวลาเขานะครับ ให้อาหารวันละครั้งนะครับเพื่อนๆ เวลาเขาจะนอนนะกินเสร็จเขาจะนอนโน่นครับเพื่อน
มาเร็วมาเร็ว
ๆโน่น บ้านเขาอยู่โน่นครับ ต้นมังคุดครับ
มาเร็วมาเร็ว
<laughs> สร้างโรงให้ก็ไม่อยู่นะครับ
มา
พ่อสร้างโรงไว้ให้เขา ไม่อยู่นะครับ เป็นสัญชาตญาณด้วยนะครับเพราะว่าเลี้ยงแบบ ปล่อยอย่างเงี้ยเขาจะหนีนะครับเอาตัวรอดเพราะว่า มีหมานะครับหมาไล่เขาเขาก็พยายามที่จะบินขึ้นบนต้นไม้นะครับหลังจากนั้นมาก็ นอนบนต้นไม้อย่างเดียวนะครับ นี่ครับ คุณพ่อกำลังเรียกลูกเรียกไก่นะครับ เพียบเลย นี่ เยอะนะครับ เรื่องไข่ไม่ต้องห่วงนะครับ โปรตีนจากไข่มีเพียบครับ แต่พ่อ แกไม่จับฆ่าแกงนะครับ เลี้ยงกินไข่อย่างเดียวนะครับ คือเลี้ยงไว้กินไข่เนื้อแกไม่ฆ่านะครับ <laughs> ส่วนมากก็ถ้าตัวผู้เยอะๆก็ มีญาตินะครับ มาขอไปแล้วก็ให้ไปครับเพราะว่าบางครั้งมันเยอะเกินนะครับ เยอะครับ ลูกไก่คุณพ่อก็ให้เป็น เม็ดข้าวนะ ข้าวตากแห้งบ้างนะ เป็นเวลาปกตินะครับ ช่วงเวลาประมาณ บ่าย 3นะครับเขาจะรู้นะครับรู้เวลาเขาจะมากันแล้ว รออยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งกลับมาจากสวนนะครับ มาดูอีกทีก็อยู่กันเต็มแล้วครับน้องไก่ เป็นวิถีพื้นบ้านนะครับเพื่อนๆครับ ก็อย่างเงี้ยครับมีไก่เลี้ยงไว้กินไข่นะครับ เป็นความสุขอย่างหนึ่งด้วยนะครับเลี้ยงก็ นี่ครับเวลาเขาจะนอนนะครับ เขาจะบินขึ้นโน่นนะครับ เหมือนคล้ายๆไก่ป่านะครับแต่ไม่ใช่นะครับนี่เป็นไก่บ้านนะครับ นี่ กินถั่วเหลืองนะครับ ซื้อมายกกระสอบนะครับเพราะว่าไก่มันมีเยอะนะครับ หลายตัว โอเคคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับบ่าย 4 โมง วิถีการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ